ครับสวัสดีครับณคุณรถบ้านมือสองนะครับผมวันนี้มีรถมานำเสนอนะครับเป็น Toyota Vios ปี สองพันสาม ตัว S นะครับตัวท็อปสุดไมล์ดิจิตอลนะครับ Airbag ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ รถลำดับที่สองจากป้ายแดงนะครับผมสภาพสวยๆน้องๆป้ายแดงเลยครับสภาพนางฟ้าเลยก็ว่าได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับผมว่ารถคันนี้จะสภาพสวยขนาดไหนนะครับ ครับ Toyota Vios ปี สองพันสาม นะครับผม คันนี้เป็นตัว S นะครับ เป็นตัวท็อปสุดนะครับ รถบ้านลำดับที่สองจากป้ายแดงนะครับผม บุ๊คเซอร์วิสอยู่ครบนะครับ รถสภาพสวยกิ๊บเลยครับผม น้องๆป้ายแดงเลยนะครับ สวยพร้อมใช้งานเลยครับ สีใสๆเลยครับไม่เคยเคลียร์สีเลยนะครับรถคันนี้ ไม่เคยติดแก๊สไม่เคยชนนะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับ จะมีตำหนิก็เป็นกันชนหน้านะครับมีสะเก็ดหินนะครับ แต่โดยรวมรอบคัน ผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไฟตัดหมอกใช้ได้ครบหมดนะครับ นะเดี๋ยวเรามาดูภายในนะครับ ภายในนี่สวยกิ๊บเลยครับ น้องๆป้ายแดงเลยครับ Airbag หนึ่งใบนะครับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับผม เครื่องเสียงนะครับเดิมจากโรงงานเลยนะครับผม คอนโซลไม่มีแตกไม่มีหักนะครับไม่มีตำหนิเลยนะครับ มีพรมพื้นตรงนี้ขาดหน่อยนะครับพอเป็นรถตำรวจใช้นะครับใช้รองเท้าคัชชูขับรถนะครับ แผงประตูสวยงามไม่มีแตกหักครับ สภาพสวยมากครับเบาะฟูๆเลยครับไม่มีล้มเลยนะครับผม ภายในสวยกริบเลยครับ ผมบอกเลยว่าพลาดคันนี้ไป หาไม่มีอีกแล้วครับสภาพนี้ แผงประตูสวยทุกบานนะครับผม เบาะฟูๆเลยครับ แผงประตูไม่มีแตกหักนะครับผม คอนโซลสวยงามมากครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องนะครับผม รถสตาร์ทติดง่ายๆเลยนะครับผม ชึ่งเดียวติดเลยนะครับ เป็นไมล์ดิจิตอลแล้วนะครับ ตัวท็อปนะครับตัว S นะครับ เลขไมล์สองแสนสอง สองหมื่นโลนะครับสองแสนสองหมื่นสี่พันโลนะครับ วิ่งน้อยมากนะครับ เครื่องเสียงอะไรใช้ได้ครบหมดนะครับ
มันคือ
ใช้ได้ครบหมดนะครับ นาฬิกานะครับ ใช้ได้ครบหมดนะครับ แอร์นะครับ ใช้ได้ทุกเบอร์นะครับ สวยมากจริงๆครับ นี่นะครับ ช่องเก็บของนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูกระจกไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงได้ครบหมดนะครับผม อ่าใช้ได้ครบหมดนะครับ ปรับข้างนะครับผม ซ้าย ขวา ขึ้น ลง ใช้ได้ครบหมดนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ซ้าย ขวา ขึ้น ลง ใช้ได้ครบหมดนะครับผม แอร์แบ็กหนึ่งใบนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูเล่มกับเอกสารนะครับผม รถเป็นกุญแจรีโมทนะครับ นี่นะครับ กุญแจรีโมทนะครับ Security นะครับ จากโรงงานเลยนะครับผม ไฟตัดหมอกนะครับ ใช้ได้ครบหมดนะครับ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ ใช้ได้ครบหมด ตัวล็อกกระจกก็ใช้ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูเล่มกับเอกสารนะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ ซื้อกับผมไม่ต้องห่วงนะครับ รถลำดับที่สองจากป้ายแดงนะครับ นี่นะครับ มือแรกเป็นไฟแนนซ์นะครับผม นี่นะครับ มือแรกเป็นไฟแนนซ์นะครับ ผ่อนหมดนะครับ โอนเข้าชื่อ นี่ลำดับที่สองจากป้ายแดงนะครับผม ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ไม่เคยชนนะครับ ชุดโอนครบหมดนะครับ book service นะครับ อยู่ครบหมดนะครับผม ขาดกระเป๋าแค่นั้นนะครับ ที่บังแดด อะไรต่างๆ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ ไฟแผงประตูนะครับ ใช้ได้ครบหมดนะครับผม เบาะหลังสวยๆเลยนะครับผม ผมบอกเลยว่าหาไม่มีแล้วครับสภาพนี้ ผมก็คัดแต่รถสวยๆมาขายนะครับผม ไม่สวยผมก็ไม่เอานะครับ ผมถึงบอกว่ารถผมดีทุกคันนะครับ ดูห้องเครื่องนะครับ เครื่องเดินเรียบๆเงียบๆเลยนะครับผม เครื่องนิ่งๆเลยครับ อ่านี่นะครับ รถไม่เคยชนนะครับผมน็อตไม่เคยขยับนะครับ น็อตไม่เคยขยับนะครับผมที่สำคัญฝากระโปรงนะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ นี่นะครับน็อตไม่ขยับนะครับสติกเกอร์นะครับอยู่ครบหมดนะครับผมนี่นะครับ เม็ดอาร์คเหรียญบาทอะไรอยู่ครบหมดนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับผมนี่นะครับน็อตไม่มีขยับนะครับ สติกเกอร์นะครับความปลอดภัยนะครับจากโรงงานอยู่ครบหมดนะครับตาโตโยต้านะครับ สติกเกอร์ engine นะครับ อยู่ครบหมดครับ เครื่องแน่นมากครับไม่มีไอเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝาท้ายนะครับ ไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สนะครับผม ท้ายเดิมสนิทนะครับผมไม่เคยชนนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับผม ไม่เคยชนนะครับ น็อตไม่มีขยับนะครับโตโยต้านะครับอยู่ครบหน้าท้ายนะครับ ยางอะไหล่นะครับแม่แรงนะครับอยู่ครบหมดนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ แม่แรงนะครับอยู่ครบหมดนะครับ นะ เดี๋ยวเรามาดูตำหนิกันบ้างนะครับตำหนิจะมีตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็มีกันชนหน้านะครับอีกหนึ่งจุด ตรงนี้นะครับ สะเก็ดหินนะครับผมเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็จะมีตำหนิตรงนี้นะครับเป็นรอยขูดขีดนะครับผม ตำหนิก็จะมีแค่นี้ครับ สีสวยหมดครับรอบคันผมให้เก้าสิบเลยครับ ไม่เคยชนไม่เคยติดแก๊สรถลำดับที่สองจากป้ายแดงท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สี่ เก้า อีกเบอร์ ศูนย์ หก ห้า สอง หก หนึ่ง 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 ห้า หนึ่ง รถอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับต่างจังหวัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องณคุณรถบ้านมือสองด้วยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนด้วยดีเสมอมานะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ